EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า หก ความจริงเกี่ยวกับความเหงาที่อาจยังไม่รู้ สวัสดีครับ มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow ใน episode ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงภัยพิบัติกันไปใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยพูดถึงภัยพิบัติในใจหรือว่าภัยพิบัติในความรู้สึกกันบ้างดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าความเหงานั้นไม่เข้าใครออกใครนะครับ แล้วความเหงาเนี่ยมันมีความจริงอะไรที่เราอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้กันอีกบ้างนะครับ ก็ลองมาฟังกันดูกับ หก เรื่องราววันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ รับรองว่าฟังแล้วนั้นจะทำให้ความเหงามันเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่มันจะเป็นยังไงก็อย่าลืมฟังให้จบนะครับ รับรองว่าจะเห็นภาพแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันนะครับภาวะโดดเดี่ยวทางสังคมหรือว่า social isolation และความเหงาหรือว่า loneliness นั้นแตกต่างกันนะครับ ในข้อแรกนี้ภาวะโดดเดี่ยวทางสังคมคือความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นเมื่อเรานั้นไม่มีใครให้คุยหรือว่าให้คำปรึกษานะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นมีคนที่สนิทด้วยน้อยหรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ ในขณะที่ความเหงาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในโดยไม่มีปัจจัยเกี่ยวข้องกับผู้คนรอบตัวนะ แล้วก็เราเนี่ยอาจจะอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น แต่ว่าก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีนะครับ เรียกได้ว่ามีผู้คนรายล้อมมากมาย หัวใจก็ยังเงียบงัน เฮ้ย นั่นมันเพลงของพี่ดาเอนโดฟินนะครับผม แม่ใครอยากจะมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษใช่ไหมล่ะ อ่า นะครับ มาข้อที่สองกันนะครับ การเข้าสังคมมีความสำคัญเทียบเท่ากับการทานอาหารแน่นอนนะครับว่าจากข้อที่หนึ่งเนี่ยภาวะโดดเดี่ยวทางสังคมเนี่ยเป็นเรื่องของภายในใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่อยู่ภายในอีกเช่นกันนะครับ ผลจากการตรวจคลื่นสมองด้วยเครื่องสแกนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ scans นะครับผม สมองที่รับผิดชอบต่อการจัดการความหิวและความเหงานั้นอยู่ในส่วนเดียวกัน เฮ้ย อยู่ด้วยกันนี่เองถึงว่าแยกไม่ออกเลยว่าหิวหรือเหงา เหงาหรือหิวนะครับการปลีกตัวออกจากผู้คนเนี่ยจะทำให้เรานั้นกระหายที่จะพบปะพูดคุยกับคนอื่นนะครับ เฉกเช่นกับการอดอาหารที่ทำให้เรานั้นหิวโหยนะครับ แล้วก็พร้อมจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ การเข้าสังคมจึงมีความสำคัญเทียบเท่ากับการกินและการดื่มสำหรับมนุษย์นะครับ แม่ไม่ได้อยากเจอคนมากมายหรอก ก็มันหิวข้าวนะครับ แต่เผอิญว่าเจอแล้วก็เลยอ่ะคุยหน่อยละกัน อะไรประมาณนี้นะครับผมมาถึงข้อที่สามนะครับ พูดถึงเรื่องของการกินในข้อที่สองไปแล้วเนี่ย เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการอาบน้ำกันบ้างนะครับ การอาบน้ำอุ่นเนี่ยทดแทนความอบอุ่นจากการโอบกอดได้ ไอ้ยะ เรียกได้ว่าหากวันนี้นะครับเรากำลังเผชิญความเหงา การทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับด้วยการอาบน้ำอุ่นเนี่ยให้นานขึ้นกว่าปกตินะครับหรือว่าการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร้อนๆเนี่ยก็อาจจะช่วยบรรเทาความเหงาของเราลงได้นะครับผมเรียกได้ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นต้องเข้าแล้วแหละแบบนี้นะครับหรือถ้าไปที่ร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟนะครับอย่าลืมสั่งเมนูเครื่องดื่มร้อนๆนะครับผมเครื่องดื่มบรรเทาความเหงานะครับบอกบาริสต้าว่าขออเมริกาโน่ร้อนบรรเทาความเหงาหนึ่งแก้วบาริสต้าก็จะงงว่าอะไรนะครับบรรเทาความเหงาด้วยอเมริกาโน่เหรอมันจะไม่ตื่นแล้วเนี่ยอ่ะมาถึงข้อที่สี่กันนะครับการดูทีวีนะครับช่วยให้ผู้คนเชื่อมโยงถึงกันอย่างที่บอกนะครับพูดไปถึงเรื่องของกินการนอนการอาบน้ำแล้วเนี่ยการดูทีวีก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีการดูสมาร์ทโฟนหรือว่าดู iPad อะไรก็แล้วแต่นะครับการดูทีวีเนี่ยเป็นมากกว่าสิ่งให้ความบันเทิงนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรานั้นเกิดความเหงาหรือว่าต้องปลีกตัวกักตัวออกจากผู้คนนะครับการดูทีวีหรือว่าการดูสื่อบันเทิงเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับสถานการณ์และผู้คนภายนอกนอกจากนี้นะครับการดูทีวีเนี่ยยังช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ถึงข่าวสารและข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งจะช่วยให้ในการที่เรานั้นสนทนากับผู้อื่นนะครับจะช่วยให้เรานั้นมีหัวข้อในการสนทนาแล้วก็เชื่อมโยงระหว่างบุคคลได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมมาถึงข้อที่ห้านะครับความเหงาสามารถส่งต่อกันได้กดแชร์ความเหงามาเลยนะครับผมอะไรแบบนี้การแสดงออกที่แย่ๆนะของคนที่กำลังเผชิญกับความเหงานะครับสามารถสร้างผลกระทบทางด้านอารมณ์ให้กับคนรอบตัวได้นะซึ่งผลกระทบนั้นอาจจะเป็นการปฏิเสธต่อสิ่งต่างๆรอบตัวหรือว่าการแยกตัวออกจากสังคมนะครับโดยการวิจัยเนี่ยพบว่าคนที่กำลังเผชิญกับความเหงามักเป็นบุคคลที่มีความสนิทชิดเชื้อกับคนที่มีความเหงาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและได้รับการส่งต่อความเหงามาจากบุคคลนั้นคล้ายกับการติดโรคนะครับแบบว่าโรคหวัดโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถติดต่อกันได้นะครับจึงไม่แปลกเลยนะครับที่สังคมจะมีคำพูดติดปากว่าเหงาแหละดูออกนะครับแล้วก็มาถึงข้อที่หกนะครับผมการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดความเหงาแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าการที่เรานั้นถูกส่งต่อความเหงามานะครับนอกจากการเข้าสังคมแล้วเนี่ยเราจะได้รับความช่วยเหลือและการสนับสนุนให้ก้าวข้ามผ่านความเหงาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆเลยนะครับทัศนคติเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากในการหยุดความเหงานะเพราะว่าทัศนคติหรือว่ามุมมองของเราเนี่ยเช่นการคิดว่าวันนี้เราไม่มีใครอยากจะรับฟังเราเลยนะครับไม่มีใครที่เขาจะยอมรับเราหรือว่าการคิดว่าตัวเรานั้นไม่ได้สำคัญกับผู้อื่นเราไม่ได้สร้างผลกระทบหรือว่าไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้แบบเก่งนู่นนั่นนี่ทั้งหมดนะครับคือการคิดของเราในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องถามจากคนอื่นหรือว่าการเอาตัวเองนั้นออกไปจากคอมฟอร์ทโซนที่เรานั้นคิดอยู่คนเดียวนะครับและการดำดิ่งอยู่ในห้วงความเหงาถึงแม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่ากำลังใจจากใครก็ตามนะครับแต่สิ่งที่เป็นการให้กำลังใจตัวเองให้มุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองเนี่ยก็เป็นเสมือนกับการที่เรานั้นอยากจะดื่มน้ำแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปนะครับเราไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นว่า เราหิวน้ำแล้วเราก็เลือกที่จะไม่ดื่มน้ำเมื่อเขายื่นมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญคือการตัดสินใจต่อมุมมองใหม่ของเรานะครับผม พี่เอกเชื่อว่าบางอย่างเนี่ยครับมันไม่สามารถทำได้ในทันที แต่เมื่อเรานั้นตัดสินใจที่จะทำวันละนิดนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แล้ววันหนึ่งนั้น เราจะเป็นกำลังใจให้กับผู้คนที่เหงาอยู่รอบตัวเราได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับที่พูดถึงเรื่องของความเหงาใน หก ข้อ มีใครที่คิดว่า หก ความจริงนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับเราข้อไหนบ้างก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับมี สอง คำ สาม คำนะครับที่อยากจะมาฝากกันก็คือ การแยกตัวการปลีกตัวนะครับหรือว่า isolation และภาวะโดดเดี่ยวทางสังคมหรือว่า social isolation นะครับและคำสุดท้ายคือความเหงาหรือว่า loneliness นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่เราจะก้าวข้ามผ่านความเหงาไปด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้ใครที่เหงาอยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนความเหงามาพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ย เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ และใน episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบ episode นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วพบกับพี่และทีมงานได้ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้ แล้วเจอกันนะครับ See you soon.